หน้ามันเป็นต้อง มันแน่นอน <laughs> มันเลยครับฉากนี้นะครับ มันแน่ๆครับฉากนี้ ควบคุมการผลิตโดยพ่อใหญ่ฮีโน่นะครับนี่ครับ นะครับการ <coughs> กำลังควบคุมครับ ควบคุมการผลิตโดยพ่อใหญ่ฮีโน่นะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นสาวกุหลาบนะครับ ดูหน้าสาวกุหลาบแต่ทำไมไม่เห็นตานะดูหน่อยปุ๊บ
แสบตา
ว่า
แสบตาก็ได้ใส่แว่นตาดำไว้
อย่าว่าได้เป็นตาแดง
ว่ามันตาแดง
<laughs> อย่าว่านะเป็นตาแดง
เป็นตาแห้ง
ฮะคือเป็นตาแห้ง
ตาแห้งตาย
หมู่เขาพาเป็นตาเปียกเจ้าของเป็นตาแห้ง
<laughs>
<laughs> เอ้ย สร้างเปลี่ยนแท้ ตาแห้ง
ต้องใส่อันนั้น
ตาแห้งแล้วมันสิเจ็บครับเพราะว่า
ไม่หยอดตา
เขาหลับตามันสิหะ มันหะแล้วก็จะเกิดความเจ็บทันที
เป็นจังไดน้อแม่เอ้ย
เจ็บแล้วก็น้ำตาออก
น้องเอ้ย มานั่งอยู่ห้องพี่มานั่งอยู่ห้องพี่
เดี๋ยวเนาะแม่เอ้ยน้องเอ้ย
เป็นจังไดน้อแม่เอ้ย น้องเอ้ย มามามาพากันมานั่งอยู่ห้องพี่
เอาแล้วก็แล้วตัวเนาะ
เอาเอาเอาพอแล้วก็แล้วตัวเนาะ
เอา เผาแล้วก็แล้วตัวเนาะ
ชีวิตคนเราก็มีตอนนี้ละ
เอ้ย
แล้วมื้อนี้แล้วก็ยังมื้ออื่นนอนใส่หลังมื้อแลง
มันสิมีซ้ำกันอยู่
เนาะ
แล้วมื้อนี้ก็ยังมื้ออื่น สิพากันนอนไสละมื้อแลง ได้หม่องอยู่หม่องเซาละบ่
เออดีแล้วดีแล้วมื้อก็เก็บดูเมื่อพร้อมรถหรือจะเอาขอทานไว้โยดอนแค้นพี่บอก
เออดีแล้วดีแล้ว
มื้อเก็บดูเขาทัด
แล้วแล้วก็ ฟังไหมฟังไหม
มื้ออื่นสิได้เก็บมื้ออื่นสิเอาเมื่อนำบ่
มื้อก็เก็บดูเมื่อพร้อมรถหรือจะเอาขอทานไว้โยดอนแค้นพี่บอก
มื้ออื่นก็เก็บดูก
เมื่อความรด
มื้ออื่นก็เก็บดูกเมื่อพร้อมโลด คือว่าสิเอาเข้าธาตุไว้ดอนแค้นพี่บ่
เพราะว่าเขาก็ตายอยู่พี่เนาะ
โอ้แต่สั่นดอกตีเขาไปโยนน้ำกันละบาทนี่บ่ต้องห่วงเขาดอก
โอ้จังสันดอกติ เขาไปอยู่น้ำกันละลาบาดนี่บ่ต้องเป็นห่วงเขาดอก
ต้องห่วงเขาดอกเขาไปดีแล้วตั้งใจไม่เอา
แม่นอยู่ดอกพ่อเอ้ย
เอาน้ำกินนี่น้อมเอา
เขาไปดีแล้วตั้งใจไม่เอา เอานี่น้ำกินน้องเอ้ย
ก็ยังไข่อยู่ดอกเมื่อสุดท้ายก็ยังเขามาเบิ่งมาแย่งกันอยู่
ก็ยังไข่อยู่ดอกมื้อสุดท้ายก็ยังเขามาเบิ่งมาแย่งกันอยู่
เนาะ กะลูกเจ้าของคักๆแหม
เออ ก็แม่นนั่นแล้ว เผาแล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นพุ้นละ เก็บดูกซะก่อน
เออ ก็แม่นนั่นแหละ
เออ ก็แม่นนั่นแหล้ว เผาแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นก็
อยู่นำกันซะก่อน
เผาแล้วมื้อนี้ก็อยู่นำกันซะก่อน
เผาแล้วมื้อนี้ก็อยู่นำกันซะก่อน
มื้ออื่นเก็บดูกจังเมือ
มื้ออื่นเก็บดูกแล้วจังเมือ
ก่อน แต่ว่าเบิ่งเด้อล่ะ อยู่ดงซาดจักดูกไผเป็นดูกไผเด้
แต่ว่าเบิ่งเด้อล่ะ
แต่ว่าเบิ่งแน่เด้อล่ะ อยู่ดงซาดนี่ จักดูกไผเป็นดูกไผเด้ <laughs>
อยู่เนาะ
จักแล้วล่ะ เทื่อได้ดูกพ่อใหญ่เสาเมือนำ พาสิผิดกันอีกล่ะ
จักแล้วล่ะ
จักแล้วล่ะ เทื่อได้ดูกพ่อใหญ่เสาเมือนำ พัดสิผิดกันอีกล่ะ
เมือฮอดบ้านก็สิผิดกันอีกละ
เมือฮอดบ้านพัดสิผิดกันอีกละ
โอ้ ใส่จันหอม
ละตัวนี่
เออ ก็เป็นวัดป่าดงซาดแล้วบาดนี้ เบิดบ้านพุ้นแล้ว
เออ ก็เป็นวัดป่าดงซาดแล้วบาดนี้ เบิดบ้านพุ้นแล้ว
แล้ว
เอา เฮือนเก่ามาล้างพ่อเพิ่นก็ม้างลงละตัวนี่
แม่น ม้างลงเบิดแล้ว เหลือไว้แต่เฮือนมาล้างเจ๊เตี้ยนั่นล่ะ
เออ แม่น ม้างลงเบิดแล้ว เหลือไว้แต่เฮือนมาล้างเจ๊กเตี้ยนั่นละ
อีกหลังหนึ่งก็เฮือน
นั่นล่ะ อีกหลังหนึ่งทางพุ้นก็เฮือนเก่าผู้ใหญ่บ้าน เอาไว้พอได้เฮ็ดกุฏิให้พระเณรอยู่
อีกหลังหนึ่งก็
เฮือนเก่าผู้ใหญ่บ้าน
อีกหลังหนึ่งก็เฮือนเก่าผู้ใหญ่บ้าน
เอาไปเลยเฮ็ดกุฏิ
อีกหลังหนึ่งทางพุ้นก็เฮือนเก่าผู้ใหญ่บ้าน
อีกหลังหนึ่งทางพุ้นก็เฮือนเก่าผู้ใหญ่บ้าน เอาไว้ถ้าเฮ็ดกุฏิให้พระให้เณรเพิ่นอยู่ แม่นบ่ หรือเพิ่นจำ
ถึงแล้ว อยู่นั่นล่ะ
ถึงแล้ว
อ๋อ บัดทีนี้เนาะ เฮือนเป็นหลังพุ้นแหม
นั่นล่ะ อยู่นำกันหลายๆคนเอา มันจั่งบ่ย้านผีหลอกตัว
ไปแล้วกลับขึ้นมาอีกแล้ว มันมีหยังอีกนั่นๆ อย่าง
ให้พระเณรอยู่
กุฏิอีหยังคือสิหลังใหญ่แท้น้อ บัดทีนี้เนาะ เฮือนเป็นหลังพุ้นแหม
นั่นล่ะ อยู่นำกันหลายๆคนเอา มันจั่งบ่ย้านผีหลอกตัว
อันละ อยู่นำกันหลายๆคนเอา มันจั่งบ่ย้านผีหลอกตัว
ไปเนาะ พ่อเอ้ย
แม่นตัว
หัวน้ำเลยแม่นตัว
ก็แม่นตัว
เออ แม่นแล้ว
เตี้ยบ่หลังนั่น เฮือนมาล้างเจ๊กเตี้ยบ่หลังนั่น
เออ แม่นแล้ว
ข้อยเคยย่างไปซื้อของนำเพิ่นหลายเทื่ออยู่ตะกี้
เออ อีน้อมคือสิจำบ่ได้ดอกเนาะ
เออ แม่นหั่นแหล้ว เออ อีน้อมคือสิจำบ่ได้ล่ะเนาะ
อีแม่พามาแต่น้อยพุ้นเนาะ
เออ เอา แล้วการแล้วงาน ทำบุญแล้วก็แล้วตัว ผู้อยู่ก็อยู่ต่อไป แม่จันหอมเอ้ย
เออ
เออ เอาแล้วการแล้วงาน ทำบุญแล้วก็แล้วตัว
บุญละก็แล้วตัว ผู้อยู่ก็อยู่ต่อไปแม่จันหอมเอ้ย
เฮ็ดบุญแล้วก็แล้วตัว
ไม่บุญแล้วก็แล้วตัว
ผู้อยู่ก็อยู่ต่อไป
เฮ็ดบุญแล้วก็แล้วตัวผู้อยู่ก็อยู่ต่อไปแม่จันหอมเอ้ย
จักสิล้มมื้อใดดอกเฮาก็ได้
เอออยู่ไปได้อีกโดนอยู่ดอกน้อม
เอออยู่ไปได้อีกโดนอยู่ดอกน้อน้อม <laughs> จะฝ้าวตายแล้วแม่เว้ย
เอ้าหลวงพ่อเพิ่นเมือแล้วตัวหั่นพ่อสา
เออแล้วกินนิมนต์แล้วกันแยกย้ายกันตัว
มันกินนิมนต์อยู่บ่หยัง
เออแล้วกิจนิมนต์ล่ะก็แยกย้ายกันหั่นตัว
เออแล้วก็ เออแล้วภารกิจเพิ่นน่ะเด้ มันก็สิเมื่อหั่นตัว
เออแล้วภารกิจเพิ่นล่ะเด้เพิ่นก็สิเมื่อหั่นตัว
เออตัวนี้ซะ
ก็มีแต่หลวงพี่คมผู้เดียวหนึ่งตัว
โอ้
พ่อกันละบ่ได้เข้าไปหากันละบ่
ก็มีแต่หลวงพี่คมผู้เดียวนั่นตัว
ก็มีแต่หลวงพี่คมผู้เดียวหั่นตัว พ่อกันละบ่ได้ไปหากันละบ่
เออต้องเครียดให้กันละตัวบ่
เออโซเชียลกันละตัวบ่
เออเศร้าเขียนให้กันละตัวบ่
มันบ่ชอบบอกกู
ต่อไปนี่ยามนั้นยามไกลไปไกลมากกะมาแวะเล่นบ้านดอนแคนได้เด้
ยามนั้นก็ยามนั้นยามไกลไปไกลมากกะ
ต่อไปนี่ยามนั่นยามกายไปกายมากกามาแวะเล่นดอนแค้นนะเด้อ แม่จันหอมเอ้ย
มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันแน่ก็ดีเด้
แม่น
มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันแน่ก็ดีเด้
แม่นใหญ่คักเนาะ
ก็บ่ใหญ่ปานใดแล้ว แง่กันอยู่กับพ่อหูจักกันเบิดทุกคนอยู่ดอกคุ้มวัดคุ้มเหนือคุ้มกลางบ้านก็ได้
ก็บ่ใหญ่ปานใดแล้ว
ก็บ่ใหญ่ปานใดแล้ว แย่กันอยู่กับพ่อหูจักกันเบิดสุคนอยู่ดอก
คุ้มวัดคุ้มเหนือคุ้มกลางบ้านก็ได้
คุ้มวัดคุ้มเหนือคุ้มกลางบ้านก็ได้
เอาพักกันนั่งโซ่เมยสักวันขอย่างไปหาพ่อใหญ่ฮิโนจะข้าวกันเด้อ
เอาพากันนั่งซ้อมมือเด้อพ่อใหญ่ไปหาพ่อใหญ่หน่อยจะข้าวก่อน
เอาพักกันนั่งเศร้าเมื่อยกันโลดเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปหาพ่อ
เดี๋ยวขอยย่างไปหาพ่อใหญ่ฮีโน่จะเข้าก่อน
เดี๋ยวข่อยย่างไปหาพ่อใหญ่ฮิโนจักข้าวก่อน
บ่ยากดอกหมู่เจ้าสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปโลด
ไปเบิ่งกองไม้จะข้าวก่อนมันย่างหลายปานใดพวกนี้ อันนี้พ่อเฮ็ดนักหัวก็ใส่เขาคัดไว้ เรียกกันย่างหลายแนวอยู่ได้ข่อยก็ได้
ไปเบิ่งของใหม่ก่อนนะเนี่ยก็ ไป
ก่อนมันย่างหลายปานใดพวกนี้
มันยังหลายปานใดบุ
อันใดพ่อเฮ็ดนักหัวก็ใส่เขาคัด
เบิ่งของมัน
อันใดพ่อเฮ็ดนักหัวก็ใส่เขาคัดไว้
ไปเบิ่งของมันนะมันยังหลายปานใดบ่นี่
หาเลาะเบิ่งของไม้ก็นะมันยังหลายปานใดบุนี่ อันใดเหลืออันใดพอเฮ็ดหลักหัวก็สิให้เขาคัดเอาไว้
เรียกก่อนก็ยังหลายอยู่เด้
เว้าพื้นเวียกข่อยก็ยังหลายอยู่เด้
เอา
อยู่เออจะไปเดี๋ยวนี้ละไปเดี๋ยวนี้ละจะมาแต่ไสเนี่ยพ่อใหญ่สาพ่อใหญ่หานถามหาเจ้าอยู่เออจะไปเดี๋ยวนี้ละไปเดี๋ยวนี้ละจะมาแต่ไสโอ้ยไปนั่งเล่นกับหมอลำจันหอมพุ่นอยู่ห้องไม้พุ่น
สิไปเดี๋ยวนี้ละสิไปเดี๋ยวนี้ละ มาแต่นั่งเล่นกับพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ <laughs> มาแต่นั่งเล่นกับแม่ใหญ่หมอลำ
หมอลำจันหอม
ก็แต่นั่งเด็กโยโฮมพุ่นกับหมอลำจันหอมกับพี่น้อง
<laughs> มาแต่นั่งเล่นกับหมอลำจันหอหมอยำ
มาแต่นั่งเด็กโยโฮมพุ่น
มาแต่นั่งเล่นอยู่โฮมพูนกับหมอลำจันหอมกับอีน้อม
พุ่นแม่ห้องไม้พุ่นแม่โอ้ยพุ่นว่ะ เออ เออเออเออ
พุ่นแม่โฮมใหม่พุ่นแม่
พูดแม่ห้องไม่พูดแม่
เอิ้นพ่อใหญ่ฮิโนะเอิ้นใจบัดนี้พ่อใหญ่ฮิโนะยังไปละเออ
เออ
เออเออเออ
เออเออเออ
เสียงรู้กับเมื่อกี้คำหรอก อันนี้เสียงรู้ขอคำบอกเลยนะเรื่อง
เอาพ่อใหญ่สากัน
เออแซงด้วยบักเกิมพยายามพยาสา
เสียงดูเอ้ยกึม
เออเสียงดูเอ้ยกึม
พยาสาที่จะฟ้าไปใส่เด้อแต่พักกันเบิ่งฟืนเบิ่งไฟก่อนเด้อเข้าใจอยู่บ่มันสิลามเด้
สูจะเฝ้าไปใส่เด้อให้พากันเบิงฟืนเบิงไฟสักก่อนเดี๋ยวมันสิลามเด้
เออเออเออ บักเกิม
เป็นหยัง
มึงก็น่าไปหดเอามาทางคนน่ะ
บักเกิม มึงเอาน้ำไปหดลัดไว้ละบ่ทั้งพุ่นน่ะ
หมดแล้วดิ
ไปตักมาไปอีกได้ไปน้ำไปจักสองคูไป
ไปตักมาไว้อีกนะไปน้ำนั่นจักสองคูเด้อ
เอาก็ตั้งมานะดิ นั่นดิหลังอยู่หันดิ
เออได้การสั่นลมมันก็แห้งๆเนาะ
เออได้การสั่น ลมมันก็แห้งๆเนาะ
เนาะ
โอ้ยกล่องใหญ่โพด
เอาหลวงพ่อมันก็เฮ็ดจังซั่นเนาะเฮ็ดจังไดสั่น
เหลืออีกสั้นๆ
นิดนึง